วันนี้มาทำเมนูข้าวผัดค่ะ เพราะว่าเพิ่งได้กระทะมาใหม่
เป็น
กระทะที่เขาบอกว่าจะทำเมนูไหนก็ไม่ติดกระทะ นอกจากข้าวผัดแล้วก็ยังจะมาลองทำไข่ม้วนด้วย บอกตรงๆเลยนะทุกคนแว่นมีกระทะหลายใบแล้วแล้วก็ซื้อมาแพงด้วยว่าสามีนะทำพังไปเกือบหมดซื้อมาแพงถ้ามันพังก็รู้สึกเสียดายอยู่นะเขาต้มของไว้แล้วเขาก็ลืมแล้วก็ไหม้หม้อนี่กระทะใหม่จาก
แต่ ซื้อ เขา นี้
INSSA เป็นกระทะหินไมฟานใบนี้เขามีฝามาให้ด้วยนะใบนี้ขนาดกำลังดีแบบที่ต้องการเลยใบใหญ่แต่จับถนัดมือ
เป็น ใบ ใบ ใบ
ก้นลึกถูกใจสุดๆ น่าจะผัดข้าวได้ทีละเยอะๆเลยนะเนี่ยแล้วเวลาทำนะใส่น้ำมันแค่นิดเดียวก็พอยังใช้กับเตาได้หลายรูปแบบด้วยนะ
แล้ว แถม
ที่บ้านนะใช้เตาแบบแม่เหล็ก มันนำความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะชอบมากๆตรงที่มันทำให้อาหารร้อนเร็วทำให้อาหารสุกไวประหยัดเวลาด้วยดีไซน์มินิมอลมินิใจเข้ากับครัวได้หลายรูปแบบที่สำคัญนะทุกคนราคาไม่แรงด้วยจะไปซื้อตอนแรกนะคิดว่าราคาหลักพันแน่ๆเลย
ค่ะ ทำ ดี และ ตอน
แต่ไม่ใช่เลยค่ะแค่แบงค์แดงก็พอนี่ข้าวผัดเสร็จแล้วเมนูต่อไปก็จะเป็นไข่ม้วน
นี้ เม
แล้วมันก็ยังล้างเช็ดทำความสะอาดง่ายด้วยนะทุกคนให้ดูว่าแค่เช็ดเบาๆแล้วก็ไม่ได้ใส่สไลด์เลยแต่จริงๆเขาบอกว่าแค่ใช้ทิชชู่เช็ดก็ออกแล้วจะไปทำไข่ม้วนเราก็เช็ดกระทะให้แห้งก่อน
ให้ แต่ ก่อน
จะทำแค่สองใบก็พอเพราะว่าข้าวผัดก็เยอะแล้ว แล้วก็เอาไข่ไปตีก่อน มาทำไข่ม้วนแบบไม่ใช้น้ำมันกันนะคะ เทไข่ลงไปที่กระทะแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆ จากนั้นก็ค่อยๆม้วนน้องไข่ โอ้ มันทำได้จริง ๆ ด้วย ไม่ติดกระทะเลยสักแอะ มาจากไข่ม้วนจะกลายเป็นไข่หมุนแล้วทีเนี้ย ไข่ม้วนมันทำง่ายแค่นี้เองทุกคนเนื้อข้างในกำลังดีเลยก็จะใช้ทิชชู่เช็ดทำความสะอาดให้ดูเช็ดทำความสะอาดง่ายมากทุกคนเกลี้ยงชะแวบแบบนี้เลย
ดู แล้ว เช็ด ออก
และด้วยความที่เขาก้นลึกใช่ไหมทุกคน เวลาทำอาหารนี่ไม่หกออกเลย ใช้ดีแบบนี้ต้องมีติดบ้านแล้วป่ะ เขามีรับประกันให้ด้วยนะหนึ่งปี และวันนี้น้องเชอกินข้าวเยอะด้วย สงสัยว่าวันนี้กับข้าวจะอร่อยแน่ๆเลย ถ้าน้องเชอชอบไข่ม้วนเดี๋ยวแม่ทำให้กินบ่อยๆนะ